เคยหรือไม่เคยกันแน่นะ
การตอบคำถามในใบสมัคร หรือการแถลงภาวะสุขภาพในใบสมัคร เพื่อให้คุณสามารถเคลมได้แบบไม่มีปัญหาตอนป่วย มีหลักง่ายๆ 4 ข้อดังนี้ครับ
ข้อที่ 1 แถลงให้ครบถ้วน ค่อยๆนึกย้อนไปในอดีตแล้วกรอกตามข้อเท็จจริง
ข้อที่ 2 ไม่ปกปิดโดยเด็ดขาด เพื่อป้องกันการถูกปฏิเสธในวันข้างหน้า
ข้อที่ 3
ไม่เป็นโรคที่เป็นมาก่อนการทำประกัน โรคที่เป็นมาแต่กำเนิด โรคเรื้อรัง การบาดเจ็บหรือเจ็บป่วยที่ยังรักษาไม่หายก่อนวันทำประกัน
แต่หากคุณเลี่ยงไม่ได้ ก็แถลงตามจริง ถึงโรคนั้นจะไม่ได้รับความคุ้มครอง แต่ก็มีโรคอื่นๆอีกมากมายที่คุณจะได้รับความคุ้มครอง
ข้อที่ 4
ไม่เป็นโรคข้อยกเว้นความคุ้มครอง
เพียงตอบอย่างตรงไปตรงมา ก็จะช่วยให้คุณเคลมได้โดยไม่ต้องกลัวถูกปฏิเสธครับ
สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ตัวแทนวิริยะประกันภัยที่ใกล้คุณ หรือบริษัทวิริยะประกันภัยจำกัดมหาชน ทุกสาขาทั่วประเทศ